สวัสดีค่ะ แม่เหน่งช่องpoommanee baandin สร้างบ้านดินในป่าในสวน หาที่ว่างสร้างอาหาร ชวนหนีโควิดค่ะ มาสร้างบ้านดินอยู่กันค่ะ วันนี้ไม่สร้างอะไรให้ดูนะคะ แต่มาชวนดูบรรยากาศค่ะ เอ่อ เล่าสู่กันฟังดีกว่านะคะ ปั้นดินเป็นบ้านค่ะ ถ้าใครได้เคยฟังอาจารย์จนจันไดนะคะ เล่าเรื่องการสร้างบ้านดินค่ะ ทุกคนก็จะอยากค่ะ อยากพิสูจน์ว่าจริงไหม อ่า ร้อนเย็นหนาวอุ่นอะไรประมาณนี้ค่ะ คนรู้แค่นี้ก็โดยมากก็ ก็อยากสร้างบ้านดินอยากลองฮะ ทีนี้ช่วงนี้แม่เหน่งได้รับโทรศัพท์เยอะมาก ก็คือเกี่ยวกับสร้างบ้านดิน พอดูคลิปไปก็อยากจะสร้างค่ะ อยากแบบนี้แบบนี้ อ๋อ แต่เงินมีเท่านี้ แม่เหน่งเป็นคนพูดตรงๆนะคะ ก็จริงๆก็เงินน้อยก็ไม่สามารถที่จะสร้างได้หลังใหญ่สวยหรูอลังการในการที่ไปรับเหมา เพราะว่าการรับเหมาก็ต้องเอาคนไปต้องอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีค่าใช้จ่ายเยอะ แม่เหน่งจะแนะนำทุกคนว่าสร้างเองไหมคะ อ่า สร้างเองบางคนก็จะไปไม่ถูกทางนะคะ บางคนก็ อืม แบบมีเงินอยู่แค่นี้อยากจะจ้างไปสร้างให้พ่อให้แม่อยู่โอ้ดีเลยค่ะ ยินดีเลยค่ะ เป็นลูกกตัญญูนะคะ แต่บางทีเงินมันก็ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ วันนี้ที่แม่เหน่งมาพูดเนี่ยอยากจะชวนค่ะ อยากจะชวนให้สร้างบ้านดินเอง ก็คือว่าเอาพูดง่ายๆถึงก้อนดินนะคะ ก้อนดินก็คือมหัศจรรย์ไหมคะ อ๋อ มีสามอย่างค่ะ ดินเหนียวทรายแกลบค่ะ ก็มาผสมน้ำนวดนวดเข้ากัน ก็สามารถที่จะทำให้ผนังบ้านดินหนาๆ เออ แล้วก็ปั้นเป็นบ้านให้เราอยู่อาศัยได้ค่ะ สามอย่างที่ธรรมดา ดูเหมือนธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาค่ะ แม่หนึ่งก็เลยอยากจะมาชวนว่า ก็เราก็เริ่มสิคะ เราก็สร้างเองค่ะ สร้างยังไงอ่า ก็ยังไงอ่ะ มีบ้านสวนนั่นค่ะ อยู่ทุ่งนาที่โล่งกว้างค่ะ ที่โปร่งอ่ะ ทำบ้านดินค่ะ สร้างบ้านดินค่ะ ปลูกพืชผัก เอ่อ อยู่ในบ้านเราเองไว้ใช้ไว้กินอย่างเงี้ยค่ะ แม่เหน่งว่าทุกคนทำได้นะคะ หาข้อมูลจากหนังสือปรึกษาเพื่อนที่เคยสร้างหรือว่าอย่างแม่เหน่งนะคะ ก็มาออกมาเล่าประสบการณ์ทางช่อง YouTube เพื่อที่อยากให้คนอื่นสร้างเหมือนกันเพื่อนๆสร้างค่ะ จริงๆไม่ได้มีจุดประสงค์จะต้องมากอบโกยการรับเหมาเลยนะคะ ก็เริ่มจากอะไรคะ เริ่มจากทำไม้พิมพ์เลยค่ะ ลองดูนะคะ ทำบ่อย่ำดิน ทำอิฐวันละประมาณ อ่า แรกๆก็จะน่าจะ ห้าถึงสิบ ก้อนค่ะ อุ้ยพอชำนาญไปก็โอ้จะได้สัก ยี่สิบสามสิบ ก้อนค่ะ บ้านดินหลังเล็กๆอ่ะประมาณ สามคูณสี่ นะคะ ก็จะใช้ก้อนอิฐดินอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ก้อน หักประตูหน้าต่างช่องแสงช่องเปิดออกไปนะคะ มาเรื่องค่าใช้จ่ายมั่งค่ะ การทำอิฐดินดิบนี่ก็ถือว่าถ้าเราเอาแรงลงก็ก็ไม่ได้ ค่าใช้จ่ายอะไรมากมาย ก็จะมีก็การ ซื้อดิน กรวดหินปูน หลังคาอย่างเงี้ยค่ะ ที่จำเป็นต้องใช้จ่ายนะคะอ่าก็เซฟเงินไว้ใช้ในพวกนี้ค่ะ ในการที่จะเป็นต้นทุนในการสร้างบ้านเรา อันอื่นเราก็ลงแรงไปเนาะ แม่เน่งว่าไม่เหลือบากกว่าแรงนะคะ ก็สามารถทำได้จริงๆค่ะทำบ้านดินค่ะทำเองค่ะ ช่วงนี้โรคระบาดโรคร้ายนะคะ เงินทองก็หายากแม่เน่งเข้าใจเลยค่ะ ใช้วัสดุที่มีค่ะ หรือว่าไปขอบ้านญาติบ้านเพื่อนบ้านใครก็ได้ที่เขามีของที่ไม่ใช้สมัยนี้แม่เน่งคิดว่ามีแน่นอนค่ะไอ้พวกนั้นเป็นทุนทรัพย์ของเราเลยค่ะ บางคนค่ะไม่ได้ใช้กองอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เป็นของเก่าค่ะ ลองไปรื้อขึ้นมาใช้นะคะ เพราะว่าจะประหยัดต้นทุนแน่นอนค่ะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ บางทีของเก่านี่สวย สวยอมตะเลยไม่ใช่ของเล่นๆเลยค่ะ บ้านดินค่ะเหมาะกับการอยู่อาศัยนะคะ พักผ่อนนะคะ ปฏิบัติธรรมอ่าบางทีนะมีแม่ชีนะคะ ก็ต้องการสร้างบ้านดินเขาป่วยอย่างเงี้ยก็เอาไว้ เป็นที่ปฏิบัติธรรม เป็นสถานที่วิเวกค่ะเยียวยาจิตใจค่ะยามเกิดสภาวะที่จิตใจย่ำแย่ แต่ช่วงนี้ค่ะ เราเราไม่ต้องถึงกับย่ำแย่ เราสร้างเพื่ออยู่อาศัยจริงๆนะคะ ก็คือว่าเราก็ทำมาหากินในบ้านไปด้วยค่ะ ปลูกนั่นปลูกนี่ทำนั่นทำนี่ไปด้วยค่ะ ชวนสร้างบ้านดินในยุคโควิดนี้นะคะ อย่างน้อยค่ะ ประหยัดประหยัดเงินแล้วได้ประโยชน์นะคะ ได้ปล่อยวางค่ะ เปิดโอกาสให้ตัวเอง ได้ลองทำในสิ่งใหม่ๆค่ะทำได้แน่ค่ะ แน่นอนค่ะ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาต่อยอดในการสร้างบ้านค่ะ ได้อยู่กับตัวเองค่ะ มีวินัย จัดการตัวเอง ได้อย่างมีระบบค่ะ ฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกนู่นฝึกนี่ ลองสิ่งใหม่ๆ ปลูกต้นไม้ไม่เคยปลูกก็ปลูกค่ะ ฝึกความอดทนค่ะ สมาธิยาวขึ้นแน่นอน ใจเย็นลงนะคะ สร้างบ้านดินค่ะ คือเราได้อยู่กับปัจจุบันนะคะ เออ พอเราทำไปก็จะเป็นภาพที่ใกล้ความจริงนะคะ ก็ได้ลงมือทำค่ะ เลิกกังวลค่ะ กลัวว่าจะทำไม่ได้ ตั้งใจทำวันนี้ค่ะ มองเห็นโครงการข้างหน้าค่ะ เป้าหมายต้องชัดเจนค่ะ ไม่กลัว แต่ก็ไม่ได้คาดหวังค่ะ ทำเรื่อยๆ ลงมือทำ แม่เน่งอยากให้ทำจริงๆค่ะ เพราะว่าจริงๆงบอ่ะมีแสนสองแสนน่ะ อาจจะถูกกว่านั้นมากมายก็ได้ค่ะ ถ้าเราลงแรงกายแรงใจไปนะคะ สรุปนะคะ บ้านดินน่ะเป็นบ้านที่แข็งแรงค่ะ สวยงาม ใช้อยู่อาศัยได้อย่างถาวรมั่นคงค่ะ ถ้าอยากสร้างบ้านด้วยตัวเองก็ต้องมีความเพียรมุมานะพยายามเอาช่วงนี้ค่ะ ช่วงวิกฤตเนี่ยค่ะ เอ่อ ลองดูค่ะ ลองสร้างบ้านดินค่ะ สร้างแล้วก็จะอยู่ได้อย่างถาวรแน่นอนอย่างโครงสร้างอย่างหลังคาที่แม่เน่งแนะนำไปหลายคลิปแล้วนะคะ เมื่อเช้าค่ะได้ฟังข่าวธกสนะคะ เขาชวนลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านค่ะ มาสานต่ออาชีพของครอบครัว แต่อันนี้คือเอาเป็นแนวทางนะคะ ในการที่จะสร้างที่อยู่อาศัยด้วยดินค่ะ ก็คือพูดง่ายๆก็เหมือน สั่งสอนกันมาหลายระบบแล้วค่ะ ก็คือแบบพอเพียงค่ะ จะทำยังไงให้เราพอเพียง เพียงที่เราพอนะคะเนาะฮะอ๋อคลิปนี้ก็ไม่ได้บ่นนะคะ แค่มาแบ่งปันว่าเออช่วงโควิดวิกฤตอย่างเงี้ยเราทำบ้านดินกันอยู่ไหมทำได้เองอ่ะถูกจริงๆค่ะ เพราะว่าหลายคนที่พอเห็นราคารับเหมาของแม่เหน่งไปแล้วก็จะอึ้งทึ่งไปเลยค่ะ ก็ไม่ถึงกับอึ้งทึ่งกันเนี่ยมีทางออกมีทางเลือกค่ะทำเองค่ะลองทำนะคะ ชวนค่ะ ค่ะ ทำเกษตรควบคู่ไปด้วยค่ะ เกษตรไม่เวียนตาย อยากปลูกอะไรก็ปลูกพ่อแม่เราปลูกอะไรไว้ก็มาสานต่อพัฒนาอย่างน้อยก็ได้เลี้ยงตัวเองก่อนค่ะ และเลี้ยงครอบครัวเนาะ ต่อไปก็ขอให้มันเป็นรายได้นะคะ ค่ะ แม่เน่งหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งๆ เป็นกำลังใจให้แม่เน่งคนบ้านดินมาทำคลิปดีๆนำเสนอด้วยนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ